สิ่งที่คุณควรดูก่อนซื้อ Mazda สามมือสองดูอะไร ดูรถไงชอบหรือยังถ้าชอบก็ซื้อเลยไม่ใช่ มาดู body dolly dolly อะไรหรออยากกินปลามั้ง dolly มาดู body รถกัน อันดับแรกหัวน็อตดูรถก่อนเลยอ่าการซื้อรถมือสองพื้นฐานแรกเลยนี่ครับ รถต้องไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา และทางร้านเรานะ เล่นแต่รถสวยๆ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ มีการรับประกันโครงสร้างรถ และรับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้อย่างชัดเจนนะครับ อันดับที่ สอง ที่เราต้องดูก็คือ ดูความชอบของสีตัวรถ ดูรายละเอียดรอบคันว่าเฮ้ยคันเนี้ย สีมันโดนโฉลกหรือเปล่า ถ้ามันโดนแล้วมันเป็นตัวไหน มันคือตัวท็อปครับคันนี้ ตัวท็อปมันมีออปชันอะไรบ้าง มันตอบโจทย์หรือเปล่าก็ดูเอาค่ะเองครับนี่เบาะหนังสีดำออปชันของเขาที่มีให้หลักๆ เลยคือนี่ลำโพง Bose นะครับ เป็นไง เพียงพอปะเออ ถ้ารู้สึกว่าเครื่องเสียงดี ออปชันครบอ่ะดูรูปทรงอีกสักนิดนึงเก็บของเยอะหรือเปล่านะ ด้านท้ายเนี่ย มีพื้นที่เก็บของให้หรือเปล่าอ่า มีพื้นที่เก็บของให้ เป็นรถแบบแฮชแบ็กห้าประตูที่เราชอบหรือเปล่า ถ้าใช่ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วนะ แต่อีกเรื่องที่ต้องกังวลคืออะไร เรื่องของราคาไง คันนี้ขายอยู่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เฮ้ย เรามีรายได้ สองสามหมื่น ผ่อนรถเดือนละ หมื่นสองพัน โอเคไหว จ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่ ดอกเบี้ยแพงหรือเปล่า ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ้อไม่แพง ดอกเบี้ยไม่แพง ตัวรถผ่อนไหว เฮ้ย ไปดูออปชั่นที่เหลือเลขไมล์มันวิ่งเท่าไหร่ แล้วมันวิ่งเยอะหรือยัง มาดูกันต่อปั๊บ ออปชั่นที่เหลือมีอะไร อ๋อ เบาะไฟฟ้า เอานี่เซ็ตได้นี่สองตำแหน่งนี่ เออ ไม่ทะเลาะกับแฟนแล้ว เลขไมล์เท่าไหร่คันนี้ เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันโล เฮ้ย ใช้ได้ไม่ได้เยอะ ออปชั่นละออปชั่น paddle shift มี เออดึงรถ เวลารถออกนอกเลน ดูตูดคันข้างหน้า cruise control เอ้ย มีพวงมาลัย multifunction หน้าจอ เอ้ย เปิด map ได้ นี่มี Apple CarPlay นี่ครับ ฟังเพลงได้ แล้วก็มีอะไรอีก โอ้กล้องรอบคัน โอเค จบ มีกล้องรอบคัน ถอยง่าย เข้าเข้าออกออกได้ง่ายเลย แล้วก็แอร์เอาแยกซ้ายแยกขวาอิสระ แฟนร้อนแฟนหนาวก็ปรับได้แยกกันไม่ต้องทะเลาะกัน ภายในนั่งสบายหรูหราเสียงเพลงเพราะ โอเคจบแล้ว งั้นทำไงต่อก็จองไงครับ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง อยู่ต่างจังหวัดก็ทำเรื่องกับไอซ์ได้นะครับทุกคน เพราะไอซ์มีบริการทำเรื่องต่างจังหวัดให้ฟรีทุกจังหวัดเลยนะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวครับ ไอซ์ดูรถให้แล้ว ไอซ์รับประกันตัวรถให้แล้ว ถ้าลูกค้าอยากได้เพียงแค่บอกไอซ์ครับ ทักเข้ามาหาไอซ์ได้เลยนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามา หรือชอบคลิปแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอซ์หน่อยนะครับ ไอซ์จะได้มีพลังในการมาทำคลิปแบบนี้ทุกวันเลยนี่เป็นไง มีพลังนะวันนี้พูดผิดพูดถูกด้วย ไม่รู้ว่ากินยาเยอะหรือเปล่า